เอาแล้วจังว่าสาธุ สาธุสาธุ พุทธรัตนัง ธรรมรัตนัง สังฆรัตนัง ล้วนแต่นอพุทธัง ตลอดทั้งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังว่าสาธุเด้อผู้ข้าลำมือนี้ จงมาปกมาบัง จงมากัง มาเลื่อม ยามลำร้อง โอ้ย ละนอ พระคุณ เอ๋ย
พระคุณเอ๋
พระคุณเอ๋ย
ย
พระคุณเอ๋ย แล้วมันว่าคุณนายขันสาธุเด้อข้าจะยกมือไหวคุณครูผู้สอนสั่งคุณครูบาสารนออาจารย์ข้าจะยกใส่เก่าทวินไว้วางเสียนเทียนขันหาคอนิมนต์อปองของอาจารย์สั่งไว้เติมตั้งเติมแถมขอนั้นแล้วขอให้เน้มน้ำขาน้ำขาเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอเด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำย้ำเว้ายาจนอีกจังเนืองฝูงมุคนมานี่คณะนะหน่อยใหญ่ไปได้ยินเก่าย่องข้างโอโอน้ำขอนั้นแล้วขอให้จำใจน้อมถนอมคุณเพียรพางบางที่เด้อบางที่เด็กนมน้อยสาวแสแก่สมขอนั้นแล้วขอให้จิตขจอดล้มลงที่ทางเมื่อคุณนั้นเด้อนั่นเด้อคุณประสงค์งองกันนี่หมูสมณเนน้อยมาคอยเลี้ยงเยี่ยมเตรียมโตทุกทีในเด้อพอในคณะเมื่อนี้สิลงแย่งแข่งขันคุดนาคนั่นมนอยู่ในดินอีกคนสินนี่สนอคุณทำเวทมนต์ก่อนตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมเตรียมโตทุกสิ่งเป็นคาลาพระเจ้าทั้งเงาอรหันต์ไหว้ทุกสันคุณพ่อบิดาคุณครูบาสารนุจอดเอ็นมุเทนอยู่ในธรรมพระสยามผู้นำเวสภูมิเป็นใหญ่เมื่อนี้เด้อข้าประดับดอกไม้บูชาไหว้แก่นธรรมทุกสิ่งลำสากลโลกศักดิ์สิทธิ์คอยมานิเมตแก่ตนต่อข้าคุณครูบาสารนุคุณอคุณอคอยนักมาซอยอย่าได้ต้องตำต้อยถอยลาถ้าเสียถ้าเสียจังถอยลา ถ้าเสีย
เอาลูกกันฟ้อนน้ำกัน
ถึงเด้อถึงเด้อเสียง
กำลังเลยได้ล่ะ หาทุ่มมาพอดี
เลิกหมอลำลงวะ แล้วมันว่าคุณนายคันเลี้ยวเห็นหน้าบ่าวผู้มาฟังลำสงามโกงามคองงามคองแท้เด้ชายเอ่ยมีผู้จองแล้วบ่ขอเกี่ยวแน่ชายแสนเสียดายเป็นลูกชายของใครอยู่บ้านไหนน้องขอไปด้วยคนหรือหากว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำตาไอ้ตาไอ้ตาเจ้าผู้ตาหวานช้ำมีแฟนประจำแล้วบ่น้อพี่นี่ก็มีอยู่บ้านบ่กลัวยานซ้ำแฟนขอโทษแท้ถ้าหากแฟนคุณมีน้องรักพี่จึงได้มาขอวอนวอนไหลแท้บ่เลี้ยวแลพอลำหรือน้องเป็นหมอลำอาชีพพ่อสำนี สำนีโตเจ้าบ่สนลอดซอกคนมาตั้งแต่นานๆลอดซอกคนมาตั้งแต่นานๆว่าสงสารนั่งลำผู้เพิ่นมาวอนเกี่ยว ใจเดียวไม่มีไรรักใจเดียวไม่มีไรรักแฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดหัวนมของน้องยังโสดได้โปรดถ้าคุณพี่ข้าน้องไม่มีปริญญาจะพอส่งเรียนรำจบสั้นตั้มบ่ได้รับเงินเดือนเตือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของข่อยบ่มีน้องรักพี่จึงได้มาขอวอน หรือไกลก็เป็นไทยด้วยกันรักแต่ฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกชายจะให้นั่งนอนกินสิ้นสงสารขันมุนมั่งแต่เก่านั่งสิมอบให้เจ้าเบิดแกงสู่อันทางเด้อพี่อันว่าทางน้องนี่ยานแต่พี่มีเมียแต่เสียของดีให้พี่ใจไปจอย เมียมีเมียพี่ต้องมาเมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มี รำแล้วก็รีบรำเสีย รำแล้วก็รีบรำเสียแต่เดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนลูกเมียไปนำไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมียเอาก็รีบเมาเสียเอาแล้วก็รีบเมาเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้เมาไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าคนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเบียร์กับเราไปของเมากินบอนเบียร์หรือเหล้าเป็น เก้าขาง
ข้างหาจากเมื่อบ้านแต่งดอกไปเมื่อบ้านแต่งดอก เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินมวนเบียร์หรือเหล้าเป็นของเมากินมวนอย่าส่วนเมาข้างหาจากเมื่อบ้านแต่งดอกไปเมื่อบ้านแต่งดอก
สูงขึ้นเรื่อยๆเป็นว่า เบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินมวนเบียร์หรือเหล้าเป็น
เบียร์หรือเหล้าเป็นของเมากินม่วนก็ได้เออว่าต้องขึ้นสูงก็ได้แต่เสียงเขาบ่ฮอดเขาก็หาหม่อง
เบียร์ก็เราเป็นของเมากินม่วนเบียร์หรือเราเป็นของเมากินม่วน
อ่า
ส่วนเบา
อยากส่วนเบ้ากังหันจังเมื่อบ้านแต่งดองไปเมื่อบ้านแต่งดอง
อยาก เมื่อบ้านแต่งเราไปเมื่อบ้านแต่ง
มัน เออเวลาเฮาเฮาเฮามีเสียงเฮาก็จังเล่นทำเฮาก็จังใส่เทคนิคเอาอ่าเวลาเฮาบ่มีเสียงเฮาก็ ต่ำไว้อืมบ่ต้องขึ้นไปสูงก็ได้ มาแต่มันถูก ถูกอ่าทำนองถูกจังหวะมันก็พอ เนาะเพราะว่า อ่าเสียงเพิ่นนั่นมันแหบ มันใส่งานหลายมันก็เลยแหบเป็นของธรรมดาพี่น้องเออ ข้อแหบข้อโค เนาะค่ะข้อคนเนาะบ่แม่นข้อซีนข้อหนังเนาะบ่แม่นข้อระฆังเพิ่นว่า แต่ระฆังมันก็ตีดูเขาดูเขาว่าก็แตกคือกัน เออเพราะฉะนั้นแล้วก็ หาเวลา พักผ่อนบ้างนะ <laughs> หาเวลาพักผ่อนบ้างนะ